ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างธารน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
วันจะพาทุกคนไปเก็บผักกูดนะคะ รอชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางจักรยานค่ะ ฝนตก <laughs> เช่นเดิม วันนี้ฝนตกแดดออกค่ะ ฝนตกในบรรยากาศสวยๆ แล้วก็ทุ่งหญ้าด้านหลังเขียวสวยงามมากเลยค่ะ วิวชนบทสวีเดนจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคน เห็นฝนตกปรอยๆไหมคะ วันนี้เป็นวันหยุดวันเดียวที่วันมีกลางสัปดาห์ค่ะ แล้วหลังจากนี้วันจะทำงานอีก 5 วันนะคะ จากคลิปที่แล้วที่วันไปเก็บผักกูดป่าหนึ่งที่เราไปสายค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดวันเดียว ปรากฏว่าฝนตก แต่มันก็เป็นฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ก็คือไม่มีฟ้าร้องไม่มีฟ้าแลบประมาณนั้น แล้วก็จะตกปรอยๆแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้า คือใจวันน่ะ อยู่ในป่าผักกูดที่เราไปคราวที่แล้ว แล้วเขายังไม่เกิดค่ะพี่ๆน้องๆ มันอดใจไม่ไหว แล้ววันนี้วันไปกับจักรยานนะคะ ซึ่งเราจะปั่นจักรยานไปประมาณ 10 กิโลค่ะ คือถ้าเราปั่นอย่างเดียวไม่แวะถ่ายคลิปบ้างเนี่ยนะคะ ตามถนนเส้นทางชนบทสวีเดน อีก 10 นาทีวันก็จะถึงป่าผักกูด ยังไงวันก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ รอลุ้นไปกับวันนะคะ แล้วป่านี้มันจะเกิดหรือยัง หรือว่ามันจะสายไปแล้ว คือวันกลัวอย่างเดียวว่ามันสายไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานยาวเลย วันกลัวว่าเราจะไม่ได้เก็บผักกูดปีนี้ยังไง ฝนตกยังไงใจมันก็มาค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปลุ้นด้วยกันนะคะ เราจะเห็นข้างหน้านะคะ กิจกรรมของฝรั่งโซนนี้ก็คือพาหมาไปเดินค่ะพี่น้อง ฝนตกยังไง เขาก็พาหมาไปเดินค่ะ ส่วนเราฝนตกยังไง ก็ไปปั่นจักรยานค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ ป่าผักกูดค่ะพี่น้อง ฝนหยุดตกไปนิดนึงพอดีเลยนะคะ แล้ววันก็มองเห็นความกำลังยอดอวบสวยงามเว้ย ดูบรรยากาศ เขียวๆ ครึ้มๆ หลังฝนตกมาทั้งคืนนะคะทุกคน ว้าว ป่ะ หาที่ลงก่อนค่ะ นี่คือดงผักกูดในวิวทุ่งนาชนบทแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็มาลุ้นกันว่าปีนี้ยอดจะอวบสวยงามไหมนะคะ นู่นค่ะ นู่น เริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ว้าว ปะปะปะ เฮ้ย นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ วันไม่อยากเหยียบเขาค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคนค่ะ เฮ้ย สวยมากค่ะ อุ๊ย มีคนมาเก็บหรือมีคนมาเหยียบเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนะ หาไซส์ที่อร่อย นี่เราเลือกได้นะคะ กอนี้เหมือนมันจะใส มันจะยาวไปนะคะ นี่นี่ ไอ้ที่อร่อยคืออยู่ด้านหลังค่ะ ทุกคน มันมีคนมา ไม่น่าจะเป็นคนเก็บนะคะ น่าจะเป็นคนเดินลงมาเที่ยวชมเหยียบ <laughs> เหยียบค่ะทุกคน นี่นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ เวลาเรามาอยู่ในดงผักกูด อุ้ย พี่น้องจ๋า วันจะเก็บไปไว้ใส่ช่องฟรีซไว้แกงส้มกินทั้งปีนะคะ นี่ลวกกินกับน้ำพริกผัก ก็แซ่บจ้า อุ้ย เรายังคงมาเก็บได้อีกรอบหนึ่งนะคะ วันคิดว่าเดี๋ยวไปทำงานอีก 4-5 วันค่ะ หนึ่งกอของเขา อวบสุดสวยสุดก็ป่านี้นะคะ ทุกปีเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าเรียกว่าตอเก่าของเขาค่ะทุกคน ดูค่ะ โอ้ย สวยมาก นี่นะคะ ป่าผักกูดของเราค่ะ เราดูยอดค่ะ ใครที่เคยเห็นคราวที่แล้วที่วันเก็บ คือพี่ๆน้องๆวันไปหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วนะคะ เขาก็มีคนเตือนว่ามันมีเป็นสารก่อมะเร็ง แต่ก็พี่ที่เขาเป็นกูรูเก็บผักเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะ กินได้กินได้ เขากินมาแบบหลายปี <laughs> วันก็มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะ มีความมั่นใจว่ามันจะปลอดภัยนะคะ ก็เราก็เก็บค่ะ เก็บเก็บเก็บ แต่เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันจะไม่หักไปหมดทั้งกอนะคะ เรา เก็บด้วยอนุรักษ์ด้วยเนาะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ ไม่ต้องเม้นด่านะคะทุกคน คือนี่ยังเก็บไม่ได้ วันไม่กล้าเอานิ้วเข้าไปกลัวมันหักค่ะทุกคนจ๋า กอหนึ่งมันมีเยอะมากค่ะ เราไม่ต้องเอาไปเยอะ นี่นี่อันนี้วันเลือกไซส์ที่แบบอร่อยอร่อยนะคะ นี่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ เวลาเขาขึ้นขึ้นเป็นดงค่ะ ดูสวยงามมากค่ะ ผักกูดสวีเดนค่ะ รสชาติเขาจะเหมือนหน่อไม้ฝรั่งนะคะทุกคน คือเอาไปทำเมนูเดียวกันกับหน่อไม้ฝรั่งได้เลยค่ะ แล้วก็ยำอร่อยมากค่ะ ยำแบบใส่กุ้งใส่หมูสับนะคะ ไซส์นี้ค่ะ เก็บง่ายแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปทำให้กิ่งอื่นหักด้วยนะคะ ไซส์อร่อยค่ะทุกคน คือเขาแนะนำว่าก้านที่ยอดยังไม่แตกใบนะคะ นั่นคืออร่อยที่สุดค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เรียกว่าแตกใบแล้วนะคะ บางคนเขาก็จะชอบค่ะ แต่วันก็เก็บตามที่เขาว่าอร่อย คือมันอร่อยจริงๆค่ะ พี่ๆน้องๆ หวานค่ะแบบนี้ ที่เขายังไม่แตกใบ ที่ใบยังไม่แตกยอดใช่ไหม <laughs> เรียกว่าไงดีนี่ค่ะ เยอะค่ะ มันขึ้นเป็นดงนะคะทุกคน ปีที่แล้ววันเก็บไซส์นี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้ววันก็ไปเอายอดมันออกนะคะ นี่เพราะว่าวันไม่ชอบกินยอดวันทำให้ดูนะคะ ก็เอายอดมันออกแล้วก็กินแต่ก้านแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำว่ามันยาวเกินไปนะคะ แล้วก็ มันก็จะได้เคี้ยวแต่ก้านค่ะ มันจะไม่ได้รสหวานของผักให้เก็บแบบสั้นกว่านั้น ก็คือไซส์นี้นะคะกรอบมากเลยค่ะ หักๆแบบนี้อร่อยแล้วก็หวาน ปีนี้วันเก็บแบบนี้อร่อยหวานจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ เราอยู่ในดงผักกูดจ้าทุกคนค่ะ โอ้ยโดนหักค่ะเสียดาย ให้ดูบริเวณกว้างๆไปนะคะ เขาเกิดตรงนี้คือเดี๋ยวสักพักหนึ่งตอนที่มันยาววันก็จะพามาอีกนะคะ เพราะว่า เส้นนี้เป็นเส้นทางปั่นจักรยานของวันค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นเต็มนี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินนะคะ เราก็ต้องระวังไปเหยียบตอเขาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เท้าเรานะคะ นี่ค่ะ กำลังเกิดค่ะทุกคน ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าเขาไม่โผล่ขึ้นมาคือแทบจะมองไม่เห็นค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็เลือกเก็บ ถ้ามันเป็นตอเก่ามันจะอวบค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตอใหม่เห็นไหมคะ ถ้าแบบนี้เราก็เลือกเก็บตออวบๆค่ะ ทุกคนจ๋า สวยเลือกได้ค่ะวันนี้ ดูค่ะทุกคนกอนี้ โอ้ย อวบสวยมาก มีสามกอนะคะ มันจะรกไปด้วยตอเก่าของเขาค่ะ เพราะว่ามันเกิดในธรรมชาติเลยนะคะ นี่แบบนี้ อุ้ยโดนหักค่ะ จริงๆแล้วมันยาวนะคะ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ เวลาเก็บเนี่ยก็คือตามความชอบเลยค่ะว่าใครชอบสั้นชอบยาว ส่วนวันคือกินมาแล้วคือไซส์นี้ตามคำแนะนำนะคะ คืออร่อยจริงๆค่ะ หวานค่ะ ถ้ายาวไปสักหน่อยมันก็จะไม่หวาน แต่มันจะได้เคี้ยวเป็นผักนะคะ โดนหัก กอหนึ่งนะคะ เขาจะมีหลายกิ่งมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ วันก็จะเก็บแค่นี้นะคะ ที่เหลือเขาก็จะโตสวยงามต่อไปในอนาคตค่ะ เขาก็จะมีชีวิตต่อได้นะคะทุกคน เก็บแบบนี้มีเยอะแยะค่ะ เลือกเก็บเอานะคะ ไซส์นี้แกงนี้ สวยงามอร่อยมากจ้า นี่ค่ะ ไซส์อวบๆน่ากินนะคะ ดูกอนี้ค่ะป๊าด อวบ โอเคค่ะ พี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้นะคะ วันก็ได้ไป1ตะกร้ามาเก็บรอบละตะกร้าค่ะ นี่ปีนี้เราก็จะเก็บไป 3-4 ครั้งนะคะ วันจะรอ หลังจากวันไปทำงานนะคะ 3-4 วันค่ะทุกคนรอบแรกที่เขาเกิดวันนี้นะคะ เขาก็จะโตเขียวๆขึ้นมา แล้วก็รอบหลังก็คือมันน่าจะมี 2-3 รุ่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราได้มาเก็บอีกนะคะ วันชอบมาตอนที่มันมีบางส่วนโตแล้ว เป็นป่าเฟิร์น ซึ่งมันจะสวยงามมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะนี่ค่ะ ผลงานวันนี้ของเรากันค่ะ นี่แหละค่ะ ผลงานวันนี้ของเรามากับจักรยานสีแดงของเรากันค่ะ ตรงนี้มันเป็นป่าผักกูดติดทะเลสาบนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆดูคลิปป่าผักกูดคราวที่แล้วนี่คือป่าที่เรามาอาทิตย์ที่แล้วมันยังไม่เกิดค่ะ ส่วนอาทิตย์นี้มันเกิดแล้วจ้า ในเมื่อมาถึงทะเลสาบแล้ว เรามาล้างผักกูดกันดีกว่าค่ะทุกคน เราจะได้เอากลับบ้านแบบสะอาดสะอาดนะคะ กับวิวทะเลสาบที่สวีเดนค่ะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศทะเลสาบนะคะ ฟินไหมคะ น้ำเย็นเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ พระอาทิตย์แสงแดดเริ่มออกแล้วค่ะ เดี๋ยววันล้างผักกูดแล้ววันก็จะรีบปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันก็ตั้งกล้องลำบากนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ วันดีนะคะที่จักรยานวันมันจะมีตะแกรงแบบนี้ค่ะ เรามาเก็บที่ทะเลสาบ แล้วก็ล้างไปเลยนะคะ พอดีวันนี้มันฝนตกด้วยค่ะ ปรากฏว่า ผักกูดของเรามันจะดูมอมแมมไปหน่อยค่ะ โอ้ยล้างแล้วสวยงามมากเลยค่ะทุกคนจ๋า มันก็มีถุงกระดาษนะคะ อุปกรณ์มาเก็บผักเรา สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ลองปรับกล้องให้เห็นก่อนนะคะ รอบนี้หม่อมแหม่มมากเลยค่ะ ตะกร้าเรารูมันเล็กด้วยนะคะ เศษของผักกูดมันก็เลยไม่ร่วงไปตามน้ำค่ะ นี่ค่ะ เราล้างผักกูดเรียบร้อยแล้วถุงมือ หนาวมากเย็นมาก วันก็ได้ไปประมาณ 2 กิโลนะคะ พี่ๆน้องๆ คือ วันต้องไปทำงานค่ะ ก็เล่าให้บางคนที่ยังไม่ค่อยทราบข้อมูลเนาะ วันก็จะมาเก็บได้เฉพาะวันหยุดแล้วที่สำคัญคือ เราจะไม่มีเวลาทำความสะอาด แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซใส่ตู้เย็นค่ะดูค่ะ สวยงามมาก นะคะ <laughs> วันนี้เราก็เอาไปเท่านี้ค่ะ 2 กิโล วันจะเอาไปแบ่งกับเพื่อนคนละกิโลนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันจะมาเก็บอีกแน่นอนค่ะ คือวันไปทำงานอีก 5 วัน แล้ววันจะหยุดอีกรอบหนึ่ง เรามารอบนั้นคือผักกูดวันนี้มันจะยาวขึ้นค่ะ แล้วก็ผักกูดรอบใหม่หวังว่ายังคงมีให้เราเก็บนะคะ เราจะได้มาอีกแน่ๆ อีก 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งนะคะ ยังไงวันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับวันนี้ดูค่ะ เริ่มครึ้มมาอีกแล้วเหมือนฝนจะตกอีกรอบหนึ่งวันขอรีบปั่นจักรยานกลับบ้านก่อน ตรงเนี้ยเราขับมาจากป่าผักกูดปั่นจักรยานมาจากป่าผักกูดตรงนี้คือ 13 กิโลไปกลับก็ 26 กิโลค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อุปกรณ์ล้างผักกูดเรา วิวทะเลสาบ สวยงามมาก เดินขึ้นไปที่จักรยานกันค่ะ เจอคุณลุงค่ะ คนนี้นะคะ เจ้าของบ้านค่ะ เขามาถามวันว่า เธอเก็บอะไร แต่ว่าคนสวีเดนที่นี่เขาจะน่ารักนะคะ เพราะว่าเขามองเห็นวันเก็บผักกูดค่ะ เขาก็เลยเดินมาถามวันล้างนั่งล้างผักกูดอยู่นะคะ วันก็ให้เขาดูค่ะ เขาบอกว่าอ๋ออ๋อเธอเอาไป ทำสเต็กเหรอ วันเลยบอกว่าใช่ใช่ฉันเอาไปทำสเต็ก ถ้าเป็นแบบอาหารฝรั่งก็เอาไปใส่ผัดใส่เนยใส่เกลือใส่พริกไทยเขาเลยว่าอ๋ออ๋อโอเค มันกินได้ แล้ววันเลยถามเขาว่า เธอเคยกินไหม เขาบอกเขาไม่เคยกินค่ะทุกคน ทีนี้เราก็กลับบ้านจริง ๆ กันแล้วนะคะ ด้านหลังเป็นวิวทะเลสาบ ตอนปั่นจักรยานมาฝนตกค่ะ ตอนกลับแดดออกสวยงามมาก วันหยุดวันเดียวค่ะทุกคน วันต้องรีบกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็สู้งานกันต่อค่ะ ช่วงไหนที่วันไปทำงานแล้ววันมีโอกาสนะคะ วันก็จะพาทุกคน ไปเที่ยวในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์บ้างนะคะ เพราะว่าวันจะไปถึงนอร์เวย์เช้ามากของทุกวันค่ะ กับป่าผักกูดเรา เดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งในวันหยุดรอบหน้านะคะ โปรดติดตามชม
แห่งพื้นป่า
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
สวีเดน
เป็นกำลังใจให้วันด้วยค่ะ บ๊ายบายจ้า
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน